ดิฉันละหมาดคนเดียวเสร็จแล้ว นี่แสดงว่าเป็นผู้หญิง สามีก็มาละหมาด ดิฉันจะละหมาดอีกครั้งเป็นญะมาอะห์กับสามีอีกได้ไหม พี่น้องฟังให้ดีนะครับ <laughs> คำถามนี้พี่น้องฟังให้ดีนะครับ ดิฉันเนี่ยละหมาดเสร็จแล้วละหมาดคนเดียว พอละหมาดเสร็จคนเป็นสามีก็จะมาละหมาดในวักตูนั้นแหละ ถ้าเป็นมักริบก็ฉันละหมาดมักริบเสร็จแล้วสามีก็จะละหมาดมักริบ ถ้าเป็นอิชาดิฉันก็ละหมาดอิชาเสร็จแล้วพอละหมาดเสร็จสามีก็มาละหมาดอิชาแต่ที่เป็นคำถามดิฉันจะละหมาดอีกครั้งหนึ่งเป็นญะมาอะห์กับสามีได้ไหม นี่คือคำถามนะครับ พี่น้องฟังให้ดีนะครับ ได้ด้วยสองเงื่อนไข หนึ่ง นางที่จะตามสามีเมื่อกี้เนี่ย นางจะต้องรู้จักมุวาฟิกมัสบุก ถ้านางไม่เข้าใจมุวาฟิกมัสบุกไม่รู้มุวาฟิกมัสบุก นาง อย่าว่าแต่ละหมาดแล้วจะละหมาดอีกเลยยังไม่ละหมาดที่จะละหมาดญะมาอะห์ยังไม่ได้เลย เพราะชาระของการซอกญะมาอะห์วาญิบต้องรู้จักมุวาฟิกมัสบุก เข้าใจนะครับนั่นคือเงื่อนไขที่หนึ่ง เงื่อนไขที่สอง สามีที่เราจะละหมาดใหม่กับเขาโดยในวักตูนั้นเราละหมาดแล้ว เพียงแต่วักตูนั้นเราละหมาดครั้งแรกละหมาดคนเดียวเราอยากจะได้ญะมาอะห์นอกจากเราจะต้องรู้มุวาฟิกมัสบุกแล้วเนี่ยสามีจะต้องเป็นคนอาลิมและก็ซอเลห์ ถ้าสามีธรรมดาไม่ต้อง เช่นเดียวกันเวลาเราไปละหมาดที่มัสยิด ไม่เห็นมีคนมาแล้ววักตูก็เข้าแล้วเด้เข้าตั้งนานแล้วคนอาซานก็ไม่รู้ไปไหนละหมาดก่อน พอละหมาดเสร็จ โต๊ะคอเต็บมาก็กอมัดเลยไม่อาซานแล้วมันสายแล้วนี่ ทีนี้โต๊ะอิหม่ามเป็นคนอาลิมเป็นคนซอเลห์ ก็เป็นอิหม่ามเราละหมาดแล้วโซโฮเมื่อกี้ อุลามะบอกว่าให้ละหมาดอีกทีอัฟดอล นั้นอุลามะฟัตวานะไม่ใช่ผมนะ แต่นั้นนะอิหม่ามต้องอาลิมและก็ซอเลห์นะ ในสมัยนี้ค่อนข้างหายากนะอิหม่ามอาลิมและก็ซอเลห์นะ เรามักจะเจอพวกตอเลห์นั่นแหละ ซอเลห์ไม่ค่อยได้เจอ นี่คือตอบตามวิชาการนะครับ คุณจะพอใจไม่พอใจคือหัวใจของคุณ ถ้าคุณเคยเรียนบุกยะห์คุณเจอมัสอะละห์นี้ ถ้าคุณเคยเรียนกัสบุลลิซาม คุณก็เจอมัสอะละห์นี้ ถ้าคุณเคยเรียนซาบิลาย คุณก็เคยเจอมัสอะละห์นี้ แต่ถ้าคุณไม่เคยเรียนก็วัลลอฮุอาลัม